ครับผมช่วงนี้ เข้าอำเภอท่าอุเทนเลยพี่น้องเลย
ตับตับมันไม่สามารถขับสารพวกนี้ออกมาจากเลือดได้ทันไง เขาก็ทำงานของร่างกายเขาบอกเกิดภาวะช็อก
จะกำลังเข้าท่าอุเทน ข้างหน้านะมาเจออัน อุดรบ้านแพงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาปีนี้ก็ได้ แต่รถคันนี้บังก่อนพี่น้องเลย อุดรบ้านแพงเลี้ยวแล้วพี่น้องตามตูดอุดรบ้านแพงไปเรา ใครยังบ่เคยมาเที่ยวท่าอุเทนกะขอเชิญนะพี่น้องนะ มาเลาะเบิ่งตลาดไทยลาว ผู้บ่าวผู้สาวไทยลาวหรือผู้เฒ่าผู้แก่ไทยลาวข้าม มาขายของขายผลไม้รากไม้ของป่า พวกสมุนไพรเห็นไหมพี่น้องเอ้ย เฮากลับไปเลาะเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ท่าอุเทนถึงแล้ว ตาเสน่ห์คือสั่นแท้บ่มีไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ย กำลังรับบริจาคไม้กันสั่นใครอยากบริจาคก็ขอเชิญเด้อ บ่มีเงินซื้อพี่น้อง เงินมีน้อย ของเขาถ่ายนิ่งๆนะของเขาหรือว่าเขา บ่ได้ถ่ายในรถบ่ เข้า เมืองท่าอุเทน เป็นอำเภอที่ นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวพอประมาณนะพี่น้องเอ้ยเลย นี่อุดรบ้านแพง เป็นร่วมบขส บ้านแพงเนี่ยก็ยังบ่เคยไปเลยพี่น้องเอ้ย บ้านแพงนี่ก็ได้ นี่นี่นี่
นี่ครับตลาด
อืมคือเงียบแท้มันมีตลาดอยู่บ่ล่ะ
นี่หุ่นสุด
อ้าวกำลังมาถึงตลาด เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราจะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าตลาดเป็นจังได
ใกล้ถึงหอแล้วน้องหุ่นแล้ว จะถึงแล้วแค่
หาหมกฝากรถเนาะมาดิ
เออบ่จอดบ่องเก่าหั่นหรือบ่องเฮาเคยจอด
จอดในวัดบ่ได้ติมันมันไกลบ่
ไกล ไปจอดบ่องเฮาเคยจอดหั่นล่ะ มันมีบ่องจอดอยู่ติบ่องเฮาเคยจอด จักบาทฮอนพามาจอดตอนนะ
นี่ฝากให้นี่เลย สาวบ้าน
อืมแม่นตอนนี้บ่
เขาเขาฝากอยู่พุ่น
บ่
จอดนี้แหละ
ฝากรถยี่สิบ
อ่าเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เห็นไหม
เข้าไปเลย
เงินมาตัวนี้ นั่งอยู่บ่
ฝากรถเลยครับ
จอด
จอดตรงไหนได้ครับ
จอดรถก่อนจอดรถก่อน
ครับผมครับผม
จอดรถก่อนจอดรถก่อนพี่น้อง